สวัสดีตอนเย็นที่อ่าวทองคำครับผม เดี๋ยวนี้ลงไปดูใส่ดักกุ้งไม่ได้กุ้งสักตัวเพราะคลื่นเริ่มขยับแรงขึ้นนะฮะ ดักอวนปูม้าไว้ได้ปูม้าสี่ตัวนะเมื่อเช้าสามตัวต้มกะทิไปแล้ว นะตอนเย็นก็เดี๋ยวแปรรูปนะปูม้าเนี่ยจะกินให้อร่อยต้องแปรรูปเลยครับสดๆเนี่ยอย่าเอาไปใส่แช่แข็งไว้นะจะกินไม่อร่อยเนื้อจะไม่หวานครับผม <laughs> อันนี้ก็คืออาหาร นะของดีนะปลอดภัยไร้สารจากอ่าวทองคำ วันนี้ครับผมนะ พรุ่งนี้ถ้าคลื่นขยับแรงขึ้นกว่านี้จะเอาอวนดักปลามาลงนะตอนนี้ผมไม่ยังไม่ลงอวนปลาเพราะถ้าคลื่นเงียบสงบเนี่ยปลาเล็กจะไม่เข้าใกล้ชายฝั่งครับผมแต่ถ้าคลื่นแรงขึ้นนิดเนี่ย ปลาจะเข้าใกล้ชายฝั่งปลาใหญ่จะเข้าใกล้ชายฝั่งก็จะ ดักดูนะพรุ่งนี้รอดูพรุ่งนี้ก่อนครับผมนะ เอาขยายให้ดูมะพร้าวต้นสวย นะ เธอเป็นต้นสุดท้ายในแถวที่ยื่นออกมาในทะเล นะเพื่อนเธอล้มไปหมดแล้วครับผมนะ อันนี้ก็คือฝันใจมะพร้าวฝันใจของผมที่อ่าวทองคำครับผมสวัสดีครับ